สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูเบนซ์เหมือนเดิมนะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูได้เลยครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องสุขภาพของเรานะครับ ครูจะมีรูปการ์ตูนมาให้นักเรียนดูนะครับ บนหน้าจอนักเรียนดูหน้าจอนะครับ เป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นกันอยู่ใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่าเด็กในภาพมีสุขภาพที่ดีหรือไม่ครับ เพราะเหตุใดจึงคิดเช่นนั้นครับ เด็กในภาพก็น่าจะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่าเด็กสองคนนี้ก็กำลังวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ก็แสดงว่าเด็กในภาพนี้มีสุขภาพที่ดีนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพหมายถึงอะไร ก็คือการมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ จิตใจแจ่มใส มีความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะครับ และมีสติปัญญานะครับ คนเราทุกคนต้องการมีสุขภาพที่ดีนะครับ เพราะสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีจะต้องเกิดจากการมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตดีนะครับ และมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ มีร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตนะครับ แยกแยะผิดถูกได้นะครับ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็การมองโลกในแง่ดีนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับเรียนลองมองดูตัวเองสิครับว่าเป็นแบบนี้ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่านักเรียนมีสุขภาพที่ดีนั่นเองครับ สุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันนะครับ นักเรียน ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็จะทำให้สุขภาพจิตไม่ดีไปด้วยนะครับ และถ้าสุขภาพจิตไม่ดีก็จะส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรงเช่นกันนะครับ ดังนั้นเราจึงควรดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ และทำจิตใจให้ล่าเริงอยู่เสมอนะครับ ต่อมานะครับ การปฏิบัติตนให้มีสุขภาพดีนะครับ การที่เราจะมีสุขภาพดีนั้น เราควรเริ่มตั้งแต่การดูแลตนเองนะครับ โดยการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการคืออะไรนะครับครูจะบอกนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติก็คือข้อกำหนดที่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้เกิดนิสัยที่ดีนะครับ อันนำไปสู่การมีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ สรุปง่ายๆก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติก็คือข้อกำหนดที่เราควรปฏิบัติตามกันทุกคนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสุขภาพดีทั้งกายจิตใจนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติมีด้วยกัน 10 ประการนะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่งเลยการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะครับคืออะไรก็คือการดูแลรักษาร่างกายของเรานะครับก็คือการอาบน้ำการสระผมนะครับดูแลรักษาร่างกายแล้วก็ต้องดูแลรักษาของใช้ให้สะอาดด้วยนะครับของใช้ก็ได้แก่อะไรบ้าง เสื้อผ้าของเราใกล้ตัวที่สุดนะครับของใช้ต่างๆที่เราใช้นะครับโต๊ะเตียงตู้นะครับที่เราใช้เป็นประจำก็ทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยอยู่เสมอนะครับเสื้อผ้าของเราก็นำไปซักให้เรียบร้อยไม่ควรใส่ซ้ำกันนะครับ ต่อมาข้อที่2ก็คือการรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะครับ ฟันของเราใช้บดเคี้ยวอาหารทุกๆวันใช่ไหมครับวันละ3มื้ออย่างน้อยนะครับเราก็ควรแปรงฟันดูแลฟันของเรานะครับ ให้ถูกวิธีให้สะอาดแข็งแรงนะครับ ข้อที่3ล้างมือให้สะอาดก่อนการกินอาหารนะครับและหลังขับถ่ายทุกครั้งนะครับ มือของเรานะครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและแบคทีเรียมากมายนะครับเราควรล้างมือทุกครั้งนะครับก่อนการกินอาหารนะครับก่อนจะหยิบอาหารอะไรกินหยิบขนมกินนะครับเราควรล้างมือให้เรียบร้อยสะอาดนะครับและหลังการขับถ่ายทุกครั้งนะครับ การล้างมือให้สะอาดมีกี่ขั้นตอนครับนักเรียนจำได้ไหม การล้างมือให้สะอาดมีทั้งหมด7ขั้นตอนด้วยกันนะครับที่โรงเรียนของเราก็มีรูปให้ดูอยู่นะครับมีวิธีการบอกอยู่ มี7ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็ควรล้างให้สะอาดครบทั้ง7ขั้นตอนนะครับทุกซอกทุกมุมทุกนิ้วนะครับในมือของเรานะครับ ต่อไปนะครับประการที่4ข้อที่4นะครับ กินอาหารที่สุกสะอาดไม่มีสารอันตรายเจือปนนะครับเวลานักเรียนกินอาหารก็เลือกนิดนึงนะครับ อาหารที่สุกๆดิบๆก็พยายามอย่าไปกินเลยนะครับ พยายามกินอาหารที่สุกอยู่เสมอนะครับสะอาดดูด้วยนะครับอาหารที่เรากินนั้นสะอาดหรือไม่นะครับไม่มีสารอันตรายเจือปนก็กินได้นะครับเพื่อสุขภาพของเรานะครับแล้วก็ข้อที่5ประการที่5นะครับ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติดนะครับแน่นอนอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ให้โทษต่อร่างกายของเราทั้งนั้นนะครับเราก็ไม่ควรไป ลิลองนะครับ บุหรี่สุราสารเสพติดต่างๆไม่ควรไปลองนะครับเพราะทำให้เราเสียสุขภาพนะครับ ข้อที่6ครับการสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะครับก็คือการ หากิจกรรมเวลาว่างทำร่วมกันในครอบครัวนั่นเองนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับสร้างความรักความอบอุ่นนะครับเราจะได้มีความสุขนะครับเวลาเราอยู่กับครอบครัวนะครับเราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับประการที่7นะครับ การป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะครับ เวลาเราจะทำอะไรเราก็ควรระมัดระวังนะครับไม่ควรประมาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมา อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายของเรานะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ เราก็ควรเวลาจะทำอะไรยกตัวอย่างเช่น การข้ามทางม้าลายเราก็ควรข้ามทางม้าลายดูรถให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะข้ามสะพานลอยเป็นต้นนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ข้อที่8ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับสุขภาพร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนะครับเราควรหาเวลาว่างไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ข้อที่9ประการที่9นะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ เราควรทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับเจอใครเราก็ยิ้มนะครับคนที่เราไปเจอด้วยเขาอาจอยากจะคุยกับเรานะครับ ข้อที่10ประการที่10นะครับมีสำนึกต่อส่วนร่วมนะครับและร่วมทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการ ทิ้งขยะนะครับเราก็ไม่ควรทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับควรทิ้งลงถังขยะทุกครั้งนะครับหรือเราเจอขยะอยู่บนท้องถนนเดินไปแล้วก็ หยิบเก็บไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ จบแล้วครับมีทั้งหมด10ข้อ10ประการด้วยกันนะครับสุขประหยัดแห่งชาติถ้านักเรียนทำครบทั้ง10ข้อนี้10ประการนี้นักเรียนก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็คือนักเรียนก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีนั่นเองนะครับพยายามทำทั้ง10ข้อนะครับจำได้ไหมครับว่า10ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับจบแล้วเรื่องนี้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่26นะครับนักเรียนเปิดหน้า26เลยนะครับ พร้อมหรือยังครับข้อที่1เขาบอกว่าให้เรายกตัวอย่างลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีและผู้ที่มีสุขภาพที่ไม่ดีมาอย่างละ3ข้อนะครับ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีครูก็ได้พูดไปแล้วมีอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนลงมานะครับ ลองนึกก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง จำได้ไหมครับมีอะไรบ้างหนึ่งเลย แข็งแรงนะครับร่างกายแข็งแรงคนมีสุขภาพดีแข็งแรงแน่นอนนะครับ2นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ3มองโลกในแง่ดีนะครับถ้านักเรียนจำได้ว่ามีมากกว่านี้หรือนักเรียนคิดออกมากกว่านี้ก็เขียนลงไปได้นะครับไม่เหมือนครูก็ได้นะครับ ต่อมาลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับมีอะไรบ้าง1เจ็บป่วยบ่อยนะครับเราสุขภาพไม่ดีแล้วก็เจ็บป่วยบ่อย2รูปร่างไม่สมส่วนบางคนอ้วนไปบางคนผอมไปนะครับก็ บ่งบอกถึงสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ3 ขี้โมโหถ้าเราสุขภาพไม่ดีสุขภาพจิตไม่ดีแล้วเราก็จะกลายเป็นคนขี้โมโหไม่อยากคุยกับใครใครมาคุยด้วยก็กลายเป็นว่าโมโหใส่ทะเลาะกันไปนะครับ นักเรียน นึกได้มากกว่านี้ก็เขียนลงมาได้นะครับไม่เหมือนครูก็ได้เหมือนเดิม ต่อมาข้อที่2เขาบอกให้เราดูภาพนะครับแล้วบอกว่าเด็กในภาพมีสุขภาพดีหรือไม่สังเกตได้จากสิ่งใดนักเรียนดูภาพครับเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมทำท่าอะไรอยู่ครับนั่น ทำท่ามือป้องปากอยู่ใช่ไหมครับแล้วมีคำว่าฮัทเชยนะครับแสดงว่าเด็กในภาพสุขภาพดีหรือไม่ครับ ไม่ดีนะครับนักเรียนติ๊กถูกตรงสุขภาพไม่ดีครับนักเรียนสังเกตได้จากอะไร ฮัทเชยแบบนี้แสดงว่าเด็กคนนี้ทำอะไรอยู่ ไอหรือจามนะครับเด็กคนนี้จามอยู่สังเกตได้จากเด็กจามนะครับบ่งบอกถึงสุขภาพไม่ดีอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ได้นะครับ เปิดหน้าต่อไปครับหน้าที่27นะครับในหน้านี้นะครับเขาก็บอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางที่ตรงกับการพฤติกรรมของตนเองนะครับด้านซ้ายนะครับก็จะมีรายการพฤติกรรม12ข้อด้วยกันนะครับ ส่วนด้านขวา เขาก็จะมีให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกนะครับนักเรียนก็อ่านนะครับอ่านพฤติกรรมทีละข้อนะครับแล้วเขาให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงทำเป็นประจำหรือทำเป็นบางครั้งหรือไม่เคยทำนะครับให้นักเรียนเลือกตอบนะครับขีดเครื่องหมายถูก ข้อใดข้อหนึ่งนะครับอย่างเช่นข้อแรกอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2ครั้ง ถ้านักเรียนทำเป็นประจำนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงทำเป็นประจำนะครับแต่ถ้านักเรียนทำเป็นบางครั้งก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงทำเป็นบางครั้งหรือถ้านักเรียนไม่เคยทำเลยก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงไม่เคยทำเลยนะครับ ใส่แค่เครื่องหมายเดียวนะครับ นักเรียนก็อ่านเลยครับมีทั้งหมด12ข้อนะครับนักเรียนอ่านเสร็จก็ใส่เครื่องหมายถูกได้เลยครับว่านักเรียนทำเป็นประจำทำเป็นบางครั้งหรือไม่เคยทำนะครับ อันนี้ทำ ของใครของตัวเองนะครับ ต่อมาถ้านักเรียนทำด้านบนเสร็จแล้วด้านล่างเขาก็จะให้เขียนว่า ฉันควรปรับปรุงพฤติกรรมดังนี้ ใน12ข้อนี้เอาจาก12ข้อนี้แหละนักเรียนมี สิ่งใดที่ต้องปรับปรุงพฤติกรรมบ้าง ยกตัวอย่างมาเขียนมาสักข้อหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ฟังข้อ12ไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะแต่บางคนยังแกะเปลือกลูกอมแล้วโยนทิ้งอยู่เลยนะครับ ก็แสดงว่าเราไม่ได้ทำเป็นประจำนะครับที่ไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะเราอยากปรับปรุงพฤติกรรมแล้วก็นำมาเขียนด้านล่างนะครับฉันควรปรับปรุงพฤติกรรมดังนี้ก็คือการทิ้งขยะลงในที่สาธารณะนะครับ หน้านี้ทำของตัวเองเลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยครับหน้าต่อมาเขาให้อ่านเหตุการณ์ที่กำหนดให้นะครับแล้วบอกว่าเด็กในเหตุการณ์นั้นมีสุขภาพดีหรือไม่พร้อมทั้งบอกเหตุผลนะครับเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับข้อที่1วันนี้คุณครูสั่งให้นักเรียนวิ่งรอบสนาม3รอบหลังวิ่งเสร็จแล้วก้องไม่รู้สึกเหนื่อยมากขณะที่เพื่อนๆหอบตัวโยน ก้องมีสุขภาพดีหรือไม่ครับ ตอบนะครับมีสุขภาพดีแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าก้อง ไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ วิ่งรอบสนาม3รอบก้องไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับแสดงว่าก้องมีสุขภาพดีนะครับ ข้อที่2ป้อมช่วยครูยกลังใส่อุปกรณ์ทางการเรียนซึ่งหนักมากไปส่งที่ห้องพักครูซึ่งอยู่ชั้น3ได้จนสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าป้อมมีสุขภาพดีหรือไม่ดีครับ สุขภาพดีนั่นเองนะครับใส่เครื่องหมายถูกนะครับแล้วเขียนว่าเพราะอะไรเพราะว่าป้อมยกของหนักไปจนถึงชั้น3เลยใช่ไหมครับแสดงว่าป้อมมีร่างกายทำไม แข็งแรงนั่นเองนะครับป้อมมีร่างกายแข็งแรงทำให้สุขภาพดีนะครับต่อมาข้อที่3นิดนอนไม่ค่อยหลับ เพราะเธอกังวลกับการสอบปลายภาคนะครับแสดงว่านิดมีสุขภาพดีไหมครับ ตอบไม่ดีนะครับไม่ดีเพราะว่านิดนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่านิดนอนไม่หลับเลยแสดงว่านิดมีความเครียดนะครับเธอกังวลกับการสอบปลายภาคใช่ไหมเพราะว่าเธอเครียดนิดมีความเครียด ส่งผลให้นอนไม่หลับสุขภาพของนิดก็จะไม่ดีนะครับ ต่อมาข้อที่4จิ๊บรู้สึกเศร้าเพราะพ่อแม่ทะเลาะกันเสมอ และเธอไม่สนใจเธอเลย จิ๊บรู้สึกเศร้าเพราะพ่อแม่ทะเลาะกันเสมอและไม่สนใจเธอเลย แสดงว่าพ่อแม่ทะเลาะกันและไม่สนใจจิ๊บเลยนะครับแสดงว่าจิ๊บมีสุขภาพดีไหมครับถ้าจิ๊บเศร้าแบบนี้ สุขภาพไม่ดีนะครับสุขภาพจิตของนิฟของสุขภาพจิตของจิ๊บก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเธอรู้สึกเศร้านะครับ เขียนลงไปจิ๊บไม่มีความสุขนะครับจิ๊บมีความรู้สึกเศร้าจิ๊บไม่มีความสุขเลยนะครับ สุขภาพไม่ดีแน่นอนนะครับ เสร็จหรือยังครับหน้านี้ถ้าเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยครับ หน้าต่อไปนะครับข้อที่5นะครับต่อนะครับข้อที่5ขณะเดินทางมาโรงเรียนนะครับฝนข้ามถนนตรงทางม้าลายและเธอรอให้รถหยุดก่อนจึงเดินข้ามถนน แสดงว่าฝนมีสุขภาพดีหรือไม่ดีครับ ตอบนะครับมีสุขภาพดีนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าฝนมีความปลอดภัยนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับในสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนะครับ มีเรื่องความปลอดภัยอยู่1ข้อนะครับถ้าเรามีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุแสดงว่าเรามีสุขภาพดีนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับมี5ข้อส่วนด้านล่างนะครับเหมือนเดิมคุณครูจะให้นักเรียนไปอ่านนะครับและตอบเลยนะครับคือเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวเหมือนเดิมที่เคยทำนะครับนักเรียนก็อ่านโจทย์มี5ข้อเองนะครับ เรียนอ่านโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบมาข้อไหนถูกต้องที่สุดกากบาทเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับมา1ข้อมี5ข้อนะครับนักเรียนกลับไปทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จบแล้วครับสำหรับวันนี้ครูเบนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปหรือสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ